I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ไปนะครับกับเกม Epic Ancient Warrior Fight การต่อสู้ยุคโบราณ ไปจนถึงยุคอนาคตนั่นเองนะครับผม แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เริ่มต่อสู้จากยุคหินกันอีกแล้วนะ แต่สำหรับเกมนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกมใหม่ อยู่ในช่วงทดลองให้เล่นกันด้วย เห็นภาพแล้วก็น่าจะมีความสวยงามมากกว่าเกมก่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าการต่อสู้ในเกมนี้จะน่าตื่นเต้นแค่ไหนกันนะโอ้ดูสิ เฮ้ย มนุษย์ยุคหินของเกมนี้ มีครูดาวกันด้วยล่ะ มาเลย มนุษย์ถ้ำโอ้โหมีผมซะด้วย เอาละเข้าไปฟาดครับผม เฮ้ย แรงเท่ากัน เอาละแต่เราฟาดก่อน เฮ้ย โอ้ย ตอนนี้มันมีมนุษย์ถ้ำที่ปาก้อนหินนะผม อืม ไหนดู damage หน่อยสิ ก้อนหิน โอ้ย แรงอยู่ เฮ้ย ขี่ไดโนเสาร์ครับผม ไม่ รีบๆ โอ้โห โดนเสียบ ดูการเคลื่อนไหวของเกมนี้สิ แม่ค่อนข้างจะ smooth กันเลยนะ อืม ไดโนเสาร์มีการก้าวขากันด้วย เอาละโดนเฮ้ย ฟาดเข้าไป นี่ง้างตัวฟาดครับผมเอ้ย ตอนนี้ไม่ไหว โอ้โหทำถล่ม มาดูโฆษณาเก็บเหรียญกันก่อน นี่ แปดสิบ เหรียญ ตอนนี้ก็อัปเกรดอาหารนะผม อ่า อุ้ยดูสิยุคหินไปสู่ยุคอุปกรณ์ ใช้แบบว่า สอง เอ ออกมาเลยเพื่อน กองทัพมนุษย์ถ้ำโอ้ย อุ้ย ออกมาโคตรเพียบ ดี ลุมหืมเอาไม้กระบองทุบถึงเวลา อืมกำจัดไดโนเสาร์อุ้ย ตียับ นี่หูยเงิน เอ้ย เงินกระจายครับผม อุ้ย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 โอ้โหโอ้ย ตอนนี้ไม่รอด นี่ เก็บเงินให้ได้มากที่สุด อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ย เรียบร้อยถ้ำฮีปลดล็อกตัวนี้เลยเพื่อน มนุษย์ถ้ำปาก้อนหินเฮ้ยได้เวลาการ summon สัตว์เลี้ยงครับผม มา summon สัตว์เลี้ยงโอ้โห ได้เจ้าหมามาหนึ่งตัว Increase Attack บวกค่าโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ตัวปาก้อนหินโอ้โหออกมาเป็นแก๊ง มาโยนไปชึกๆโอ้ยอืมได้เงินบานครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยมันลดจำนวนตัวเรา เหลือตัวปลาก้อนหินไม่กี่ตัว เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โหเจอไอ้พวกนี้ฟาด ไม่ไม่รอดเหมือนกันโอ้โห ต้องไปอัพอาหารเพิ่มเติมกันอีกแล้วนะเออโยนให้มันตายเยอะที่สุด ไม่เออ เงินที่ได้นี่ นี่ปลดล็อกตัวสุดท้ายครับผมลุยเลยเพื่อนคราวนี้เดี๋ยวจะเรียกไดโนเสาร์มาหลายตัวมาเลยเพื่อนไดโนเสาร์สามตัวตามด้วยตัวปลาก้อนหินสองตัวครับผม นี่กำลังสนับสนุนแนวหลัง เออแล้วก็เรียกไดโนเสาร์เพิ่มเติมกันอีก อืมเพราะว่ามันอึดที่สุดแล้วนะ อ่าจิ้มจิ้มโอ้ยจิ้มจิ้ม เฮ้ยโคตรแรงอือหือเสียบเข้าไปโอ้โห เฮ้ยเออนั่นแหละ อืมตอนนี้เลือดเหลือสามร้อยกว่าครับผม เออไดโนเสาร์มาอีก อืมใช้ตั้งเจ็ดแต้มในการเรียก โอ้โหโอ้โหครั้งนี้จะชนะหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันเอาละตอนนี้เลือดอุ้ยร้อยสามสิบเก้า ไดโนเสาร์สองตัวอุ้ยอะไรเนี่ยตายเฉยตอนนี้นี่เราก็แม่มาเปลี่ยนยุคสมัยกันเถอะเป็นยุคของอุปกรณ์นะครับผมจัดไป โอ้ยเฮ้ยใช้ขวานใช้ธนูแล้วก็ขี่ม้าครับผมนี่ที่เหลือก็เอามาอัพอาหารลุยเลยเพื่อนยุคของการใช้เครื่องมือทหารขวานออกลุย นี่ขวานอืมขวานหินแม่โบะเข้าหน้าโจใครจะไปชนะดูเลือดดูเลือดแม่แป๊บเดียวลดกระจายแถมแบบว่าไดโนเสาร์เสียบเราไม่ค่อยจะเข้าด้วย นี่ตอนนี้ก็ปล่อยแบบว่าพลทหารออกมาอย่างเดียว เออฟันเข้าไป ใกล้จะพังแล้วเพื่อน นั่นแหละเอ้ยเร็วๆ เฮ้ยอีกนิดเดียว อือหืออือหือ ป้อมจะแตกเลือดเหลือเก้า แม่อะไรวะเนี่ยอือหือยังจะพ่ายแพ้อีกนะเออเอ้ยโอ้โหไม่รอดไม่ คราวนี้ปลดล็อกพลธนูครับผมตัวขวานสามตัวแล้วก็มีพลธนูตามหลัง แนวหน้าออกไปแทงเออเฮ้ยเหลือแนวหน้าแค่ตัวเดียวอืมไอไดโนเสาร์ เออช่วยกันยิงหน่อยโอ้โห เฮ้ยอือหืออือหือนั่นแหละถ้ำกำลังจะถล่มเรียบร้อยชนะมนุษย์ยุคหินเข้าสู่ยุคถัดไปเดี๋ยวมา summon สัตว์ตัวใหม่กันเถอะอุ้ย หมาครับผมอัศวินนี่หมาอัศวินอุ้ยแล้วก็ตัวแรกครับผมอันนี้อุ้ยบวกเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับแรกกันเลยนะเนี่ยส่วนเจ้าตัวนี้บวกเลือดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มีความอึดมากขึ้นปลดล็อกทหารม้า ออกมาเลยเพื่อนทหารม้า จำนวนมากมายนี่ครั้งนี้จะถล่มป้อมของศัตรูได้หรือเปล่าเสียเข้าไปเฮ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊ก อ่าได้เวลาการเก็บเงินอุ้ยดูเงินที่เราได้เออเงินบานนะผมเดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนยุคสมัยเพื่อเอาชนะเจ้าพวกนี้แม่ว่ากันอีกทีหนึ่งโอ้โห โอ้ยทหารม้าเยอะเกินไม่น่าจะเหลือเออ ตอนนี้ได้เวลาการเปลี่ยนยุคสมัยไปเลยเพื่อนโอ้ยยุคถัดไปนี่ไพเรตแต่คราวนี้ดูสิเฮ้ยรถม้าแล้วก็อัศวินถือดาบกับโล่มาเลยเพื่อนโอ้ยพลหอก <laughs> ยุคสมัยนี้แม่อาวุธอย่างดีเฮ้ยปาก้อนหินอะไรไร้สาระ อีโอ้ยเลือดหายเป็นร้อย <laughs> เฮ้ยแป๊บเดียวเท่านั้น เออเออระเบิดพลหอกออกมาเลยเพื่อนคราวนี้อาจจะชนะยุคนี้เอาละอือหื ม ขี่ม้ามาไม่ช่วย จึ๊ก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  เออเออต้องออกมาให้เยอะ อุ๊ยเริ่มจะมีนักธนูแนวหลัง อืมเราควรจะทำการแม่เก็บเนื้อไว้เยอะๆดีไหมรอให้เจ้าพวกนี้ออกมาก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมากำจัดทีเดียวออกมาเลยละกันช่างมันแล้วเพื่อน เฮ้ย รีบๆถล่มป้อมมันเลย นะตัวของเรายังอึดอยู่ครับผม ต่อให้ธนูมันจะเยอะ นี่แต่เราเน้นจำนวน เออเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเลือดเหลือแปดร้อยครับผม <laughs> อืม อาวุธ แม่ยุคนี้นี่มันดีจริงๆอืมถล่มป้อม นี่ตอนนี้มาอยู่ในยุคของแม่สำลิดเอาละปลดล็อกทหาร ขี่ม้าใช้ธนูไปเลยเพื่อนคราวนี้สู้แบบว่าดุเดือดแน่นอนทหารม้า นี่ใช้ธนู จึ๊กจึ๊กเออจึ๊กอืมต้องมีสักสี่ตัวถึงจะเอาเจ้านี่ลงอ่านั่นแหละ แล้วก็คราวนี้อุ้ยออกมาเหมือนกันโอ้ยนี่เลือดตั้งสามหมื่นกว่าอืมยิงทีโอ้โหเงินบานว้ยตัวนี้มันออกมาแล้วเพื่อนอุ้ย ธนูของเราเก็บหมด เออถือว่าเป็นตัวที่แข็งแกร่งจริงๆนี่ยิงแรงสุดๆเลยนะธนูของเจ้านี่ เอาละถล่มฐานถล่มป้อม อะไรอะไรมาไม่ถึงตัวอืมแป๊บแป๊บได้เป็นหมื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มออกมาเยอะเริ่มออกมาเยอะ เฮ้ยช่วยกันยิง นั่นแหละทีละตัวอือหือ เฮ้ยโอ้โหเริ่มน้อยไม่ค่อยไหวแล้วเพื่อนโอ้ย เฮ้ยเอ้ยมันฟันแรงอือหือเฮ้ย เฮ้ยกำลังเสริมมันมาเพียบสงสัยต้องถอยก่อนแพ้จำนวนนะผมไม่น่าจะเหลือเอือ ปลดล็อกอืมทหารม้าแม่เรียกได้ว่ายุคถัดไปนี่น่าสนใจยุคไพเรตนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในเกมนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะก็เป็นการต่อสู้ตามยุคสมัยที่แม่ภาพสวยขึ้นไปเรื่อยๆ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วย คนละนิดคนละหน่อย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋หาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ